ไหว แล้วยังเดินขึ้นเขาไหวไม่ไหวเดินเก่ง โอ้ยไปจริง
ชีวิตสภาพ อะไร
เห็นกล้องหนูไม่ขำวะ
ตลกปะ กล้องเล็กไง
แม่ค้าขายติมบอกว่ายายสุดแล้ว แต่ยายขึ้นมาได้ยายสุดยอด ยายขึ้นแต่ว่ายายลง
โอ้ยยายเก่งจังเลย ยายกล้าเดินไหมคะ เก่งจังเลยหนูได้กันอยู่แค่ตรงนี้
เอาคนแก่มาทรมานครับ
ไม่กล้า หนูได้กันแค่ตรงนี้แหละขาสั่นพับ
นี่คือยายกล้าบอก ไม่กล้า
<laughs> ยายเขาเดินมา
เดินไปไหม
ลองเดินมาดิ <laughs>
ไปทำไมอ่ะ
เดินมาชมวิวไง
คนเขาบอกห้ามเกาะราวมันจะมีไฟฟ้าสถิตดูด
เหรอจริงเหรอ วิวดีไหมครับ โคตรสวยงามอลังการงานสร้าง
เฮ้ยทำไมมันเป็นน้ำหมดเลยเหรอ อ้าวมีเก้าอี้นั่ง
เอามาได้มั้ย
เขายังบอก ไม่โดนนะ
อย่าไปมองพื้นดิ โอ้อลังการมาก
เดินได้เต็มตีนอย่างนั้นเลยเหรอ เหยียบเบาๆดิ ไอ้เจ้าหนูไม่เคยดูในคลิปประเทศจีนเหรอ
ทำไมอ่ะ
ที่ล้าวล่วงไปทั้งแผงอ่ะ
แต่มองล่างนะกลัวอย่าไปมอง ดีมากวิวสวย
เดินเบาๆดิ
พักก่อนพักก่อน เออจริงด้วย
อุ้ยแม่โดนไฟดูดจริงๆ
เดินมาดิ ตกใจเลยฟ้าอาทิตย์
มันถึงจี๊ดเลย ทำไมมันติดเพื่อล่ะ
เพราะว่าเท้าเราเป็นนั่นไงเท้าเราไม่ได้ต่อกับกระจกไง
ไม่ใช่นกเรา เสียงไฟฟ้าร้องเสียงนกเอี้ยงร้องแล้ว
ดูฝั่งนู้น อย่ามองดิเดินเลย
โอ้โห มันไม่มีอะไรร้องจริงอะ อย่างนี้ไหม จะได้ไม่เหยียบหัวคน
ทำไม
เสียวๆนะตรงเนี้ย
ลองแตะดิแม่
มันไม่ได้เดินบนน้ำ ไอเดินริมๆยังเดินบนน้ำ
ไม่ช็อตละไป
มันกว้างนะตรงเนี้ย
ไปต่อดิไปต่อ
หนูเดินไปก่อนดิ
อย่ามองข้างล่าง
ลงน้ำหนักได้ไม่เต็มขา มันต้องเก่งๆมันกลัว
ลองกระโดดดูอันหนึ่งสองสาม
ไม่เอา ปุ๊ไปที่มึง โอ้ยอันนู้นมันเป็น เอาไปล้างเลยนะ นี่อันแค่นี้ก็เท่ากับ
เป็นน้ำดำน้ำดำน้ำสองสี
วัดกกกากแล้ว
น้ำกันน้ำกัน
เฮ้ยแล้วแม่ว่าน้ำสะอาดทำไมน้ำตรงนั้นมันดำอ่ะ
น้ำเน่าไง ว้าว
แค่ท่อนนี้เท่ากับวัดกกกากเอง
ท่อนไหน แล้วก็กลางมีด้วยเหรอสกายวอล์กอะ
ก็มีสิ
จริงเหรอ ไม่เคยไปเลย
เตี๋ยขึ้นมาแล้วแต่แม่ยังไม่เคยขึ้นเลยครับ
ไว้พรุ่งนี้ก็ได้
ขึ้นสกายวอล์ก อันนี้มันคืออะไร ใยแมงมุม
แดดโคตรดี
อันนี้คือใยแมงมุมหรืออะไร
เชื้อรา
ลอยดาว
แยงมุมแหละ
ถึงแล้วชนะแล้ว ฉันจำได้แล้ว เอ้ย
โอเค
ฉันกลับแล้วจ้า
ไปกลับ กระโดดหนึ่งที
ไม่โดดหัว เขากลับกันหมดได้จะเหลือเราสองคนเร็ว
ไม้ถือหน่อยเดี๋ยวกระโดดบ้าง
ไม่เอา
ถือหน่อย
เดี๋ยวแม่ล้มทำไงอ่ะ
ถือหน่อย
ถือแล้วทำไม
จะกระโดด
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เอาละ
ไฟฟ้ามันวิ่งมาจากไหนอ่ะ
อะไร
เนี่ยมันวิ่งมาจากไหนไฟฟ้า
สบายดีป่ะ มา แดดโคตรดี ดีไหมยายวันนี้
ไม่ดี
เลิกเลย ยายดูดิขึ้นไปสูงขนาดไหนอ่ะดูดิ
มาดูอะไรตอนขับรถแล้ว
สูงไหมยาย ขึ้นไป4 ชั้นนะเมื่อกี้
ยายก็พูดอยู่นั่นแหละไม่เหมือนแต่ก่อน <laughs> แม่น้ำแควไม่เหมือนเดิม
เหมือนไหมอ่ะ
เหมือนเมื่อก่อนบ้านเพื่อนไม่มีเนาะ
ยายก็คิดว่าแพลอยน้ำเป็นบ้าน
มันก็เป็นบ้านนั่นน่ะ เมื่อก่อนไม่มีแพ้
นี่ไง ไปฝากตัว
แอป Galaxy Gift นะครับเข้าแอป Galaxy Gift นะครับแล้วก็ค้นหาคำว่าแก้วบูติคนะครับแล้วก็สามารถนำคูปองนะครับมาแจ้งที่แคชเชียร์นำมาโชว์ให้กับแคชเชียร์ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนั้นนะครับ
นี่ไง บอกกินได้ยัง กล้วยกวนทำไมมันแพงจังเลยอ่ะ
ร่วมนะครับลูกค้าครับนะครับลูกค้าสามารถบอกต่อได้เลยนะครับกระจายข่าวบอกต่อได้เลยนะครับว่าร้านแก้วบูติคของเราร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งสามารถนำคูปองส่วนลดมาใช้ได้นะครับลูกค้าครับกระจายข่าวบอกต่อกันได้เลยใช้ได้ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เครื่องที่3นะครับ
ขนมจีน
นำขนมนะครับ
เส้นชมพูเหรอ
นำขนมมา
เออขนมจีนแห้ง
ชำระเงินที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เครื่องที่3ได้เลย
เอาไปลวกแล้วเป็นเส้น
จริงเหรอ
นะครับแจ้งกับ เจ้าหน้าที่แคชเชียร์ของเรานะครับว่าต้องการใช้คูปองส่วนลดเที่ยวไทย
มีด้วย
ไม่อยากให้ลูกค้าได้พลาดนะครับก็เลยต้องแนะนำให้กับลูกค้า หลายหลายครั้งหลายหลายทีนะครับเพราะว่า ถ้าลูกค้าได้ทานเข้าไปแล้วลูกค้าจะต้อง